เหี้ยมากกับมึงคือมาถึงข้อนี้ไหมอ่ะ
รูปถ่ายชัดเจน
สวัสดีค่ะทุกคนในเรา
อุ้ยแสงสวยมาก แล้วเราก็ ถึงน่าจะตึกสังคม
ผมก็งงว่าเราสั่งเราสั่งพาเหรอเราสั่งอะไรเมื่อวานไม่ใช่หรอ
อันนี้คืออุ้ยแสงดีตรง เรามาไหว้พระกันก่อนเห็นปะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวไปไหว้พระแป๊บ อืม
หรอ ไม่รู้กูว่ามีหกสิบสองข้อกูรีบเลยเชี่ยเวลาจะหมดแล้วแล้วกูก็รีบทำอ่ะแบบเหี้ยมากกับมึงคือมาถึงข้อนี้ไหมอ่ะกูไม่รู้กูก็กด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 ไปใช่ไหมที่แบบว่าเดาๆไปพอมาอีกข้อหนึ่งอ่ะทำอีกข้อหนึ่งใช่ปะสรุปไปเจอคำตอบของข้อเมื่อกี้อย่างเงี้ย
ร้อยยี่สิบ
กูเยอะมากหลายข้อมาก
อุ้ยมึงมันอยู่ แอล เอ เลย
กลับไงเนี่ยเดินไปเหรอ
มึงกูไม่เดินนะ ไปป่วยนู่นเลยนะ หาหาวินด่วน อากาศดีมาก ดูดิ ดีสุดๆ ไม่พูดเงียบอ่ะ รูปถ่ายชัดเจน ชัดเจน แล้วเราก็ ถึงจตุจักรแล้วยืนรอแบร์กับครูอยู่ เรียกว่าใช่ขนาดปะ อีแบร์กับอีผู้ไม่ใช่จ้าสรุปไม่ใช่เธอ เราก็เดินมาเจอ มันทำบอกอยู่
อะไรลงผิดป้าย มึงลงป้ายนู้นเหรอ
เออ ตรงนู้นมันน่าลงอ่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่สวนจตุจักรนะคะ
อุ้ยมึงแสงสวยมาก
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะค่ะ เรากำลังจะเดินไปตลาด
ไปหาของกินก่อนหิวมาก ถ้าเรามีเวลาฉันจะมาบ่อยๆ มันดื้ออ่ะ อุ้ยแสงสวยมาก คนเยอะมากไอ้เหี้ย
กล้องกูมืดมากเลยอ่ะ
รอรถอยู่ ห้าหนึ่งศูนย์เขาวิ่งเหมือนซอมบี้
เป็นอะไรไม่รู้งง ชีวิตดีๆตรงตัว